เจ้าของที่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงพามาเก็บเอาลูก เหมือนลูกฝรั่งครับที่เมืองไทยบ้านเราก็มันฝรั่งนะแต่ฝรั่งเมืองนอกครับฝรั่งเมืองนอกจะเป็นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ลูกเล็กๆหน่อยจะไม่ใหญ่ แต่กลิ่นหอมหอมมากเลย กลิ่นหอมหวาน รสชาติจะออกกึ่งเหมือนฝรั่งนิดประมาณ 80% เหมือนนะเต็มครับ ตอนนี้เต็มต้นเลยแต่ ก็เริ่มร่วงลงพื้นเต็มที่แล้ว จริงๆไม่ใช่ของลุงหรอกของลุงข้างบ้านแกบอกว่าให้มาเก็บเอาว่าเยอะเยอะเกินไปเยอะมากนกก็มากิน ลุงก็เลยต้องมาเก็บ รสชาติหวานมากเลยนะถึงบ้านแล้วลุง จะ บอกให้ดูกัน ว่าเป็นแบบไหน อุ้ยลูกใหญ่มากเลยสิมาเก็บกัน สิ แต่ลูกใหญ่ๆตลาดขายแพงนะเนี่ยตลาดขายแพงเห็นเขาขายกัน นี่ เจ้าของบ้านนั่น ลำนั่น <laughs> เจ้าของบ้าน ถึงให้กินถั่วไปแต่กี้นี่ชอบกินถั่ว เอาถั่วแรกเขาถึงให้ยอมให้เก็บ <laughs> ลุงแกไม่ค่อยอยู่บ้านครับ นานๆแกจะมาที่ดูแลบ้านแกที ลุงคนเดียวกันที่เคยให้ผมมาเก็บส้มของแกเมื่อก่อนนั่นแหละ ส้มของแก ตอนนี้ส้มไม่มีลูกแล้ว ส้มอยู่โน้นต้นส้มตรงโน้นไกลๆนั่น ต้นส้ม ดูสิ รอยนกมากินก็มีนะ นกมากิน หวานครับหวาน หวานแต่ลูกใหญ่ๆแกเอาพลาสติกปูไว้ <laughs> ขนาดนั้นก็ยัง โหลดลง เยอะเลยแต่ลูกใหญ่ๆ ใหญ่มาก ลูกนี้ ใหญ่มาก ดู เยอะแยะ ขอหน่อยนะขอหน่อยนะเจ้าของบ้านนะขอหน่อยนะ เจ้าของบ้าน ให้ขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย เอาถั่วแรกแล้วเอาถั่วแรกไปแล้ว หวานหวานหอมหอม เก็บส้มเลย ลุงจะหาเอาตั้งแต่เลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆกลิ่นหอมนะไปทั่วบริเวณเลยหอม หอมแบบฝรั่งแบบบ้านเราเลยนะ ตำคงอร่อยดี ลูกนี้ใหญ่ๆ มาเก็บด้วยกันเพื่อนพี่น้องเก็บด้วยกันเอาไปขายได้เลยนะถ้าไป เหมือนมีตลาดนัดขายที่เมืองไทยนะ คงจะได้ดี แต่ที่นี่เขาไม่ค่อยนิยมเขาไม่ค่อยสนใจกันเรื่องนี้ครับ ขายตามตลาดยังไม่มีคนซื้อเลย ทั่วบ้านใครเขาก็ปลูกกัน เนาะ เนี่ยออกถ้าลูกจะไม่นุ่มเท่าไหร่นะจะออกไปเปรี้ยวนิดหน่อยนิดหน่อย ตำคงจะอร่อยดี ตำนะ หาแต่ลูกใหญ่ๆลูกเล็กจะไม่เอา จะหมดแป๊บเดียวได้เยอะแยะ ต้นนะ ทั้งต้นนี้นะดกเต็มต้นเลยนะ หล่นลงจะหมดแล้ว หล่นลงพื้นจะหมดแล้ว เดี๋ยวเรียกให้มาเอามาเก็บเอา ก่อนที่นกจะมากินให้หมดก็บอกรีบมาเก็บ เดี๋ยว ถ้าลุงมาลุงก็เลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ เก็บสดๆเลย ดกดกดกด แต่เราจะหาเก็บตามพื้นดีกว่าเนาะ แต่พื้นก็เยอะแยะแล้ว เยอะแยะหมดเลย หลังจากเสร็จจากเก็บเสร็จมาแล้วครับตะกี้นี้ ได้มาครึ่งตะกร้าเลย เอามามากก็ไม่ได้นะเอามามากเราก็กินไม่หมดสักที มันก็ไม่มีคนช่วยกิน <laughs> เอามากก็ไม่โลภมากก็ไม่ดีอ่ะลุงจะทำวิธี ปอกกินให้ดูแบบไหนอย่างง่ายๆธรรมดาเขาจะไม่ปอกกัน ดูจะผ่าครึ่งอย่างเงี้ย วิธีกินง่ายๆกัน นี่ เหมือนฝรั่งครับเหมือนฝรั่งที่เมืองไทยเลยเหมือนคล้ายๆเลยแต่ไม่มีเมล็ดนะ เมล็ดมีแต่ไม่จะไม่มากไม่อะไรกินง่ายๆเมล็ดจะไม่มี หอมมากเลยหอมแบบ หอมมัน tropical อะไรนั่นเนี่ยนี่ดูใช้ช้อนตักข้างในออกมา นี่ ฉันก็ได้ละ ตักออกมา เอานะ หวานครับ หวานหอม ต่างหากหวานหอม หวานหอมเลยนะเนี่ย ต้องให้อ่อนๆนิดหนึ่งเด็กจะแข็งถ้าแข็งแล้วจะออกเปรี้ยวหน่อยๆมันจะหวานหอม หอมแล้วก็ รสชาตินี่แบบหอมจริงๆเลย นี่จะลองผ่าลูกใหญ่ให้ดู ลูกใหญ่อ้วนๆเนี่ย เห็นไหมเป็นอย่างนี้ เหมือนฝรั่งที่เมืองไทยประมาณ 80% นะรสชาติแต่กลิ่นจะหอมมากแต่ก็จะหอมมากกว่า โอ้ เปรี้ยวหน่อยๆ ดี ไป ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับผม ไงก็หวังว่าคงชอบกัน <laughs> ฝรั่งเมืองนอกครับฝรั่งเมืองนอกเป็นแบบนี้แหละฝรั่งเมืองนอกไป หวังคงชอบกันครับผมไปฝากกดติดตามด้วยนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ